รีวิวรถทั่วไปนะครับผมก็อันนี้นะครับเป็นสีฟ้าธรรมชาตินะเดิมโรงงานแท้นะครับแม็กตัวนี้นี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นขอบ สิบเจ็ด บอกเลยว่าผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันนี่นะครับมีการ wrap สติกเกอร์มานะครับลายฟอนต์นะครับ สีเหลืองทองนะครับเฮ้ย อาจารย์สวัสดีครับ
แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่
เฮ้ย
ยังเคยคา
พอ
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง
เฮ้ยอาจารย์ชื่ออะไรครับเนี่ย
สกัง
อาจารย์สักครั้งเหรอเขาบอกว่ารถคันนี้บรรทุกของมา อาจารย์ครับรถคันนี้บรรทุกอะไรมาครับ
ความฝันฝัน แผ่นฟ้ากว้าง
อ๋อ โหอาจารย์แต่ซิ่งอะคันนี้
บรรทุกตั้งแต่แบบรอบคัดเลือกจนมาถึงรอบชิง
ขอเข้าไปดูข้างในหน่อย
ครับผมไม่ให้เข้าข้างในนะครับ
ไม่ครับผมไม่ครับผมคือผมเห็นมาเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ผมอยากรู้ว่าปกติไม่มีนะแต่ทำไมต้องมีคะเนี่ย
ไม่มี กันชนไง
จริงไหมเนี่ย
อ้าวมึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
ในสนามมันชนกันยับอ่ะ อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอาจารย์
อันนี้เป็นคำของน้องเตตอนสัมภาษณ์
รู้จักข่อยหน่อยไปแล้ว
อ่ะ
อันนี้อันนี้คืออะไรอาจารย์
อันนี้ทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนพันธุ์อะไร
ก้านยาว
หมอนทอง
เอาหมอนทองหมอนทอง
หมอนทองหมอนทองอันนี้อะไรอาจารย์
ลูกสาวคนโตครับ
อุ้ย
อุ้ยผมขอโทษครับพี่ อ๋ออันนี้ช่องติดต่อไว้เขาไม่ได้เขา
เดี๋ยวอ๋อเอาไม่ได้ครับและและเราอ่ะ
เราใครอะ
เนี่ยประมาณนี้รีวิวให้ดูว่า
รถขนฝัน
รถขนฝัน
แล้วอย่าลืมไปนะครับผมใต้คอมเมนต์นี้อย่าลืมใช้เสียงนะ แทนฝาก
ชอบช็อตไหนของรถคันนี้ที่สุดนะครับแคปแล้วคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยว่าชอบตรงไหนที่สุดเจอกันนะครับทุกคน